เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังที่ว่าการอำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์ในงานนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาชุมชนไทยที่จัดแสดงเรื่องราวอันทรงคุณค่าของผ้าไหมบุรีรัมย์โดยจำลองห้องรับแขกของบ้านช่างฝีมือหัตถศิลป์จากอำเภอนาโพและอำเภอพุทธไทยสงฆ์ที่เป็นความทรงจำสำคัญมาร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ไหมในจังหวัดบุรีรัมย์ที่เริ่มต้นอย่างจริงจังตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนปัจจุบันเป็นสมาชิกศิลปาชีพที่สร้างรายได้อย่างมั่นคงนอกจากนี้จัดแสดงใบสั่งซื้อเส้นไหมใบแรกจากราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องจากช่างทอผ้านำผ้าไหมมัดหมี่ลายน้ำหมักจับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณบ้านลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์รวมทั้งนิทรรศการวงจรเลี้ยงไหมจากชุมชนหัวสะพานอำเภอพุทธไทยสงฆ์ที่มีวิถีชีวิตเป็นอัตลักษณ์เรื่องการทอผ้าไหมเนื่องจากเป็นชุมชนที่มีการทอผ้าไหมทุกครัวเรือนครบทุกขั้นตอนตั้งแต่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจนทอเป็นผืนผ้าปัจจุบันรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภายใต้การสนับสนุนของกรมหม่อนไหมและได้รับการพัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ส่วนนิทรรศการผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนไทยจำนวน สามสิบ กลุ่ม รวมทั้งกลุ่มศิลปาชีพจากจังหวัดบุรีรัมย์ อุดรธานี นครราชสีมา หนองบัวลำพู ยโสธร ขอนแก่น เลย มหาสารคาม สุรินทร์ นครพนม สกลนครและกาฬสินธุ์ ทุกกลุ่มใช้สีและวัตถุดิบจากธรรมชาติตามแนวพระดำริ แฟชั่นแห่งความยั่งยืน หรือ Sustainable Fashion ที่พระราชทานแนวทางไว้เมื่อครั้งเสด็จไปทรงเยี่ยมในปีที่ผ่านมาเพื่อลดปัญหาภาวะโลกร้อนผลงานทุกชิ้นมีตราสัญลักษณ์ Sustainable Fashion ที่ทรงออกแบบและพระราชทานให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปมอบให้ทุกกลุ่มที่พัฒนาผลงานตามพระดำริ อาทิผ้ามัดหมี่ลายโบราณสีธรรมชาติจากเขและโคลนใต้ตมบัวของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านทุ่งสว่างอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ผ้าเส้นใหญ่ว่านเส้นใหญ่แห่งความมงคลของกลุ่มแบรนด์เพนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีผ้าไหมลายรุ้งแพรวพราววาวแสงย้อมสีธรรมชาติจากครั่งครามทองกวาวและสบู่เลือดของกลุ่มเย็บผ้าด้วยมือศูนย์การเรียนรู้ขวัญตาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูผ้าไหมแต้มหมี่ย้อมสีธรรมชาติของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นรองเท้าจากผักตบชวาของกลุ่มผลิตภัณฑ์ผักตบนางอนงสายกระสุนอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ผ้าฝ้ายรีไซเคิลของจุฑาทิพย์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นผ้าฝ้ายที่ย้อมมือใช้เส้นใหญ่ฝ้ายอินทรีย์ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพผู้ผลิตและผู้ประกอบการเฝ้าโดยกลุ่มผู้ประกอบการได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ตามแนวพระดำริเรื่อง Sustainable Fashion ซึ่งในพระดำริดังกล่าวยังส่งสอดแทรกแนวคิดเรื่อง Zero Waste หรือการลดปริมาณขยะให้น้อยลงจนกลายเป็นศูนย์ เป็นการส่งเสริมการหมุนเวียนทรัพยากรให้นำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและเป็นการลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นให้เหลือน้อยลง อาทิ กลุ่มผ้าสาดแก้ว ผ้าทอลายโบราณจังหวัดมหาสารคามนำเสนอการใช้ไหมแรงซึ่งเป็นกระบวนการสาวไหมขั้นตอนสุดท้ายนำส่วนที่ติดกับตัวไหมมาพัฒนางานเมื่อนำมาทอจะได้เส้นไหมที่ฟูคล้ายขนสัตว์มีพระวินิจฉัยให้พัฒนาจากสีไหมเดิมเป็นการย้อมสีที่มีความหลากหลายมากขึ้น กลุ่มห้องเสื้อดีเทลจังหวัดนครราชสีมานำผ้ามัดหมี่ที่ลายไม่คมชัดทำให้ไม่มีคุณค่านำมาตีเกล็ดและดึงเส้นเพื่อเพิ่มรายละเอียดส่วนเส้นที่เหลือนำมาต่อยอดจนได้ผ้าอีกหนึ่งผืนและโปรดให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนำผ้าไหมเก่าหรือมีตำหนิมาทดลองทำด้วยวิธีนี้เพื่อเป็นการต่อยอดเพิ่มมูลค่า จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนต่อยอดงานนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนขึ้นเป็นงาน Colors of บุรีรัมย์ภายใต้แนวคิดผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อจัดแสดงองค์ความรู้เส้นทางสายไหมของจังหวัดบุรีรัมย์จากอดีตที่เชื่อมโยงถึงปัจจุบันการสร้างสีสันและลวดลายให้กับผ้าจัดแสดงสีสันของเส้นไหมมรดกผ้าไหมของบุรีรัมย์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นพื้นที่ส่งงานและกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นสาธิตการเขียนผ้าบาติกการเขียนทองการทอเสื่อการทอเสื่อกกยกขิดการย้อมสีธรรมชาติและงานผ้าอีโคพรินท์ผู้สนใจเข้าชมได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นชุดสี่เผ่าไทยบุรีรัมย์น้อมจงรักโดยเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์นำเสนอกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดได้แก่ไทยโคราชไทยลาวไทยเขมรและไทยสวยหรือไทยกวยซึ่งเป็นชาติพันธุ์ที่มีอารยธรรมผสมผสานผ่านนาฏยลีลาการทำผ้าไหมแสดงให้เห็นถึงกระบวนการทอผ้าไหมตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจนครบกระบวนการบุรีรัมย์เมืองแห่งผ้าไหมที่ได้สืบสานรักษาต่อยอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยนำกันตรึมพื้นบ้านมาผสมผสานท่ารำจังหวะสนุกสนานทำนองอีสานใต้รังสรรค์ผ่านกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เพื่อแสดงออกถึงความสามารถรอบด้านและความเท่าเทียมกันในสังคม จากนั้นเสด็จไปยังมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษบ้านนาโพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกลุ่มผ้าตุ้มทองทอดพระเนตรนิทรรศการศูนย์ศิลปาชีพพิเศษกลุ่มบ้านตุ้มทองโดยในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีการรวมกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมีสมาชิกแรกเริ่ม ห้าสิบเจ็ด คนต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มสตรีทอผ้าไหมและเข้าร่วมเป็นสมาชิกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจากนั้นได้รับงบประมาณก่อสร้างศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านอำเภอนาโพขึ้นเพื่อรองรับแผนการพัฒนาอาชีพซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการตามพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนปัจจุบันภาคเอกชนได้ส่งเสริมการผลิตการอนุรักษ์รูปแบบและลวดลายดั้งเดิมของผ้าไหมตลอดจนพัฒนารูปแบบลวดลายเทคนิคการทอรูปแบบของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าไหม ทำให้ผลิตภัณฑ์มีลักษณะสากล ผลิตเป็นสินค้าคุณภาพ จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ สร้างงานสร้างอาชีพ รวมถึงสร้างความตระหนักถึงคุณค่า แห่งภูมิปัญญาให้แก่คนในท้องถิ่น ด้วยลักษณะการทอสะท้อนให้เห็นถึงการทอผ้าในกลุ่มคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ เส้นใยผ้าไหมยังเป็นไหมพื้นบ้านสาวด้วยมือ ซึ่งยังใช้กระบวนการทำแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับการมัดลายสมัยใหม่ แต่มีความลงตัวและสวยงาม กลายเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่ม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระดำริให้กลุ่มผ้าทอตุ้มทอง กลับมาฟื้นฟูการย้อมไหมด้วยสีธรรมชาติ เพื่อให้มีสีที่สวยงามคงทนและไม่ทำลายธรรมชาติ ทั้งนี้กลุ่มผ้าตุ้มทองได้สร้างกลุ่มยังโอท็อปประเภทผ้าสองกลุ่ม คือกลุ่มฟืมไหมบ้านแม่และกลุ่มทอตะวัน ในการสืบสานรักษาต่อยอด เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมไทย และร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป